กำลังจะบอกว่าการเติบโตในครอบครัวกันตนา จริงๆแล้วพี่ก็เคยคุยกับกับคุณเต้อยู่แล้วในส่วนหนึ่งคือ มันมีความกดดันเหมือนกันเนาะในความที่แต่ละเจนแต่ละเจนและเจนแต่ก่อนเอาเอาง่ายๆค่ะ
อืม
เจนคนดูก็เปลี่ยน เพราะฉะนั้นเจนของผู้ผลิตทำไมจะไม่เปลี่ยน
ใช่
มีความกดดันมากไหมคะ
เอ่อกดดันไหมกดดันแต่ว่าไม่ได้เอามากดดันตัวเอง
ค่ะค่ะ
นะฮะเป็นแรงผลักดัน
อ่า
ให้ทำงานมากกว่า
ค่ะ
เอิ่มคือก็อย่างนั้นแหละยุคมันเปลี่ยนไปเขาก็ว่ากันว่าเนี่ยเจนที่หนึ่งทำมาบุกเบิกเจนที่สองขยายความได้ดีแล้ว
อืม ค่ะ อ่า ต่อยอดไปเลยค่ะ
ต่อยอดไปแล้วเจนที่สามนี้จะต้องเจ๊งแน่ๆตามความ
อืม
ค่ะ
ตามที่เขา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 มักจะพูดกันอะไรอย่างเงี้ยเออวันนี้เราก็เราก็น่าจะรอดแล้วนะเพราะมีเจนสี่แล้วเราจะ
เขามักจะพูดกัน ค่ะ อา ใช่ใช่ใช่ <laughs>
โยน <laughs> เราจะหาผู้สืบทอดเจนสี่
อืม
ค่ะค่ะ
ให้ได้เลยก็ก็ในแต่ละยุคถ้าเราทำหน้าที่ของเราเองอะคิดว่าน่าจะโอเค
อืม
เออน่าจะโอเคแต่ว่าสำคัญของของของเต้ในในวันนี้ก็คือการหา successor การหาผู้สืบทอดให้ให้ได้เร็วที่สุดอย่าไปถืออย่าไปยึด hold on อย่าไป
อืม อืม
อืม
ยึดกับเขาไว้มากแล้วรีบให้คนใหม่ๆทำงานเลยเขาจะได้เรียนรู้ผิดพลาดเลยให้เต็มที่นะยังดียังมีเราอยู่
ค่ะ ค่ะค่ะ
อืม